ฮัลโหลฟังทางนี้ก่อน ตัวที่สร้างหนี้จริงๆแล้ว ติ๊กตอกติ๊กตอกคือบัตรเครดิต บัตรเครดิตคือตัวร้าย คือตัวสร้างหนี้ที่ถ้าคุณใช้ดีๆนะคะ อีกวิธีหนึ่งทางลัดนะคะ ที่ทำให้คุณสามารถเป็นเจ้าของกิจการได้ สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะใน Fin Fin Talk ค่ะ วันนี้อยู่ในช่วง Happy Money นะคะกับอวนค่ะ วันนี้จะมาชวนทุกท่านคุยกันค่ะว่าถึงเรื่องของ mindset ทางการเงินนะคะ 4 mindset ทางการเงินซึ่งถึงเวลาที่คุณจะต้อง reset มันสักทีค่ะ No ไม่ใช้อีกต่อไป มาดูกันค่ะว่า mindset ทางการเงินที่เรามักจะเข้าใจผิดนะคะ และเราควรจะ reset ทั้ง 4 ข้อนั้นมีอะไรบ้าง ไปที่ข้อแรกเลยค่ะ 1. งานประจำสำคัญที่สุด การมีเงินเดือนแน่นอนที่สุดนี่คือ mindset แบบเดิมๆที่พ่อแม่เราจะบอกว่าให้เรานะหางานประจำทำนะคะ งานที่บริษัทมั่นคงนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีเงินเดือนที่มั่นคง มีชีวิตที่มั่นคง เป็นสูตรสำเร็จ แต่จากโควิดที่ผ่านมาทุกคนก็เห็นแล้วนะคะว่าจากนี้ไปนะคะ การมีเงินเดือนไม่ได้เป็นสิ่งที่จะการันตีเลยว่าเราจะมีความปลอดภัยและมีความมั่นคงทางการเงิน หลายๆ บริษัทค่ะต้องปิดตัวลงมีการ lay off พนักงานแบบที่เราตั้งตัวไม่ทัน นั่นแปลว่าการมีเงินเดือนอย่างเดียว ไม่ได้แปลว่าจะเป็นเครื่องมือการันตีเนาะแต่สิ่งที่การันตีก็คือวันนี้ถ้าเราสามารถที่จะหาแหล่งรายได้จากหลายทาง อันนั้นสิสำคัญกว่า และจะการันตีความมั่นคงให้เราด้วยนะคะ mindset ข้อที่ 2 ค่ะ นั่นก็คือบัตรเครดิตคือตัวร้ายคือตัวสร้างหนี้ใช่ไหมนะฮัลโหลฟังทางนี้ก่อนจะบอกให้นะคะว่าตัวที่สร้างหนี้จริง ๆ แล้วติ๊กตอกติ๊กตอกคือบัตรเครดิตหรือตัวคุณ วินัยทางการเงินของคุณต่างหากที่เป็นตัวสร้างหนี้แต่บัตรเครดิตไม่ใช่ตัวสร้างหนี้นะคะ บัตรเครดิตกลับเป็นเครื่องมือที่ถ้าคุณใช้ดีๆนะคะ มีคุณอีกต่างหากมีประโยชน์มากกว่าโทษยังไง ลองสังเกตสิคะ ตอนนี้นะคะ บัตรเครดิตนะคะมีโปรโมชั่นมากมาย วันนี้ถ้าคุณจ่ายเงินด้วยเงินสดดีไม่ดีจะจ่ายแพงกว่าบัตรเครดิตอีกค่ะ บอกให้นะคะ อย่างตัวอวนเองนี่นะคะ ทุกวันนี้นะคะ ดูหนังฟรีทุกโปรแกรมจริงๆไม่ฟรีหรอกค่ะ แต่ก็ใช้แต้มบัตรเครดิตแลกมานั่นเองนะคะตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างถ้าคุณใช้บัตรเครดิตอย่างชาญฉลาดนะคะ จะบอกให้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อยู่ในมือเรานั่นเองนะคะ บัตรเครดิตไม่ใช่ตัวร้ายอีกต่อไปค่ะ แต่ตัวร้ายจริงๆก็คือความคิดและความเข้าใจและวินัยทางการเงินของคุณต่างหากนะคะสำหรับ mindset ข้อที่3นะคะที่คุณควรจะเปลี่ยนได้แล้วนะคะ นั่นก็คือการเล่นหุ้นคือการพนันหลายๆ ครั้งนะคะ ถ้าเราคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่โตกว่าเรา บอกว่าเราเนี่ยลงทุนในหุ้นมีการเล่นหุ้นเขาก็จะกลัวเอาจริง ๆ แล้วลองมองให้ดีค่ะ สิ่งที่เรากลัวคืออะไร เราไม่ได้กลัวการเล่นหุ้นนะคะ แต่สิ่งที่เรากลัวก็คือเรากำลังทำในสิ่งที่เราไม่รู้ต่างหากเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ถ้าใครจะเริ่มลงทุนในตลาดหุ้นหรือการลงทุนในรูปแบบต่างๆนะคะ สิ่งแรกที่คุณต้องมีนะคะ นั่นก็คือความรู้ความเข้าใจ ในสิ่งที่คุณกำลังจะลงทุนนั่นเอง การเล่นหุ้นนะคะ ที่เราเรียกกันว่าการเล่นหุ้นแท้จริงแล้ว นั่นก็คือการที่เราไปลงทุนในกิจการใดกิจการหนึ่ง เพราะฉะนั้นคือเราเอาเงินไปลงทุนนั่นเอง วันนี้ใครฟังอยู่นะ เป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะ เป็น first jobber ต้องบอกก่อนว่าถ้าคุณจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองเนาะไหนจะต้องมีทั้ง know how ไหนจะต้องมีทั้งเงินลงทุนและที่สำคัญต้องมีเวลา แต่วันนี้เนาะเรายังทำงานประจำอยู่ หรือเรายังเป็นนักศึกษาหรือว่ามีเงินเก็บอยู่ แต่เราไม่มี know how เหล่านั้น อีกวิธีหนึ่งทางลัดนะคะ ที่ทำให้คุณสามารถเป็นเจ้าของกิจการได้ นั่นก็คือการเข้าซื้อหุ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นการลงทุนในหุ้นนะคะ ไม่ใช่การพนัน แต่สิ่งที่เป็นการพนันนั่นก็คือคุณลงทุนโดยที่คุณไม่มีความรู้ คุณกะจะซื้อของถูกขายตอนแพงอย่างเงี้ยเพื่อที่จะเอา capital gain กำไรส่วนต่าง โดยที่คุณไม่มีความรู้เลย ไม่เข้าใจเลยว่าหุ้นตัวนี้คือกิจการอะไร อันนั้นแหละค่ะคือการพนัน หรือแม้กระทั่งการซื้อหุ้นตามกลุ่มไลน์ตามที่เขาเรียกว่าโพยผีบอกอะไรอย่างเงี้ยมีคนบอกมาแล้วซื้อตามเขาโดยที่คุณไม่เข้าใจเลย คุณอย่าลืมนะเขาเข้าตอนไหนออกตอนไหนคุณไม่รู้นะ เพราะฉะนั้น safe ที่สุดอย่าเล่นหุ้นด้วย mindset ของการที่จะซื้อถูกขายแพงอะไรเงี้ยไม่ใช่ค่ะ แต่ให้คุณจะทำกำไรทั้งทีในตลาดหุ้นนะคะ จงทำกำไรด้วยข้อมูลค่ะ ไม่มีใครรวยจากหุ้นเพราะดวงนะคะ และ mindset ข้อที่ 4 นะคะ เปลี่ยนได้แล้ว mindset ที่บอกว่าเราทำงานมันเหนื่อย เราก็ต้องให้รางวัลตัวเอง mindset ตรงนี้นะคะ ถามว่าต้องเปลี่ยนเลยไหม อาจจะไม่ต้องเปลี่ยน แต่เติมให้ค่ะ ให้รางวัลตัวเองคุณต้องมีกรอบของการให้รางวัลนะคะ เมื่อคุณได้รายได้มาค่ะ กันเลยค่ะ จริงๆอ่ะโค้ชพิกิตนะคะใน Fin Fin Talk หลายๆ คลิปได้พูดเรื่องนี้ไว้มากเลยค่ะว่าใช้เงินที่คุณหามาได้นะคะ ให้กับตัวเองใช้ให้เต็มที่แต่ก่อนจะใช้กันเงินขึ้นมาก่อนแบ่งเงินเดือนของคุณค่ะ ออกเป็นกอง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 ที่ 1 กองที่คุณจำเป็นจะต้องใช้จ่ายค่าใช้จ่ายประจำวันต่างๆนานาที่จำเป็นต้องใช้เขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายคงที่ค่าใช้จ่ายที่จำเป็นเนาะกองที่ 2 ค่ะ ค่าใช้จ่ายผันแปรหรืออะไรก็ตาม และกองที่ 3 นั่นก็คือค่าใช้จ่ายเพื่อการออม สุดท้ายแล้วถ้าคุณยังมีเหลือจงเอาไปใช้และพี่กิตเขาเคยบอกไว้ว่าเอาไปใช้ให้หมดด้วยนะ ค่อยเป็นแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับ mindset ข้อสุดท้ายนั้นบอกทุกคนเลยค่ะว่าคุณไม่ต้องเปลี่ยนค่ะ แต่คุณต้องเติมอาวุธให้มันนิดหนึ่งว่าคุณจะต้องแบ่งออกมันเป็นก้อนอย่างไรนะคะ อย่าลืมนะคะมาถึงตรงนี้นะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แบ่งให้เพื่อนๆคุณด้วยนะคะ ถึงแนวคิดต้อง reset ค่ะ reset mindset ทางการเงินใหม่ทั้ง 4 ข้อนี้นะคะ และอยากรู้จังว่านอกจาก mindset 4 ข้อนี้ที่อวนบอกท่านละค่ะว่าถึงเวลาต้อง reset แล้วคุณคิดว่า mindset ทางการเงินข้อใดที่ถึงเวลาที่มันเราจะต้องแก้แล้วล่ะ เราเชื่อกันแบบนั้นไม่ได้แล้วนะคะ ก็พิมพ์กันมาร่วมพูดคุยในคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็กด follow ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระดีๆนะคะ จากทีมงาน Fin Fin Talk ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ